สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำดอกคาร์เนชั่นนะคะจากกระดาษ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราเอา กระดาษที่เขาตัดมาสำเร็จแล้ว พับครึ่งนะคะพับครึ่งนะคะพับครึ่งมาอีก ให้เล็กที่สุดค่ะ พับ พับ ให้เล็กที่สุดนะคะ ลักษณะแบบนี้ พับอย่างนี้นะคะทั้งหมดสี่ชิ้น นะคะ วางไว้เลยค่ะ พับเลยค่ะ พับครึ่ง พับนี้เลยก็ได้ค่ะลักษณะ ให้ได้สี่ชิ้นนะคะ พอเราได้สี่ชิ้นเสร็จ เราก็เข้ามาเข้าดอกเลยนะคะตัวนี้ นะฮะ นะลักษณะ ได้สี่ชิ้นนะคะตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาไม้ นะ จิ้มกาวนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วเราหากระดาษสักชิ้นหนึ่ง กระดาษอะไรก็ได้ หรือว่าใช้สำลีก็ได้นะตัวนี้นะฮะ ไกลตัด ม้วนเข้าเลยค่ะ คือเราจะทำให้มันเป็นปมไว้ก่อน ม้วนเลยนะคะ เป็นปมไว้ คราวนี้ กระดาษที่เราพับไว้เราก็คลี่ออกเลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้ คลี่ออกมาได้เลยค่ะแต่ละชิ้นให้คลี่ออกมาเลยนะฮะ อย่างนี้ คลี่ออกมาเลยนะ เสร็จแล้วนะฮะ ทากาวค่ะ รอบตรงกึ่งกลางเลยนะฮะ รอบกึ่งกลางนะฮะ เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เราเอาไม้ ไม้นะฮะ ทากาวนิดนึง ที่เราปั่นเกสรข้างในเขาไว้นะคะ เสร็จแล้ว แทงไปลงไปเลยค่ะ จับหุ้ม ขยุ้มลงไปเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ ขยุ้มลงไปเลยนะคะ ติด นี่เราได้กลีบแรกแล้วนะคะขยุ้มลงไปเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะชั้นที่สอง เหมือนเดิมค่ะ ทากาว รอบๆ ตัวนี้ก็ทำไม่ยากเหมือนกัน นะ ลงไปเลยค่ะ จับรวบ กลีบที่สี่นะคะ ไปกลีบสุดท้ายนะคะ มาข้างเอาจะเอาห้าชั้นก็ได้ก็อยู่ที่ ดอกใหญ่ดอกเล็กค่ะ เสียบลงไปเลยนะคะ ถ้าเราดูว่ามันเล็กเราก็สามารถที่จะใส่ไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะ พอเราได้ดอกครบ ห้าอันนี้จะใช้ห้าชั้น ครบนะคะเราก็มาพันฟอลเทปหรือกระดาษย่น พันได้หมดเลยนะคะ ที่เราพันได้เลย ใบบางใส่พร้อมกันอย่างนี้ ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ทีละขั้นก็ได้แล้วก็พันทีเดียวได้หมดค่ะ บางที่อาจจะไม่ต้องแต่งก็ได้ก็อยู่ที่เราอยากจะตกแต่ง จะใช้สีเขียวก็ได้ตัวนี้เขามีใบสำเร็จเราก็ซื้อใบสำเร็จมาทำหรือว่าใบบางตัวนี้ใบยางพาราตัวนี้เขาจะอาจจะมีย้อมสีเราก็ซื้อแบบย้อมสีสีเขียวสีอะไรเราก็มาใส่ได้ตกแต่งให้เขาสวยงาม แต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้สีเข้มนะคะงาน ตัวนี้จะไม่ใช้สีเข้ม เราจะใช้ใช้สีอ่อนๆลักษณะแบบนี้สีขาวสีครีมพวกนี้ค่ะ ใส่ธูปแล้วก็พัน ถ้ามีเทียนแล้วก็ใส่เทียนด้วยพันไปพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้นี่คือเสร็จหนึ่งดอก